คู่ต่อไปสนามที่2นะครับผม สนามประชาชน ระหว่างทีมซอกกราวนะครับผมกับรวมเพื่อน FC นะ น้อยเขียนะ
ยังไง
คู่ต่อไปสนามที่2มาเลยนะครับผม ซอกกราวนะครับกับรวมเพื่อน FC
มาดิมาดิมาดิหนีมาดิยืนขวางทำไม
ผู้ตัดสินเลยเลยครับ
บอลต้องหนีดิ
เพื่อนครับรวมเพื่อน เต็กพลิกยิงโอ้โห เบอร์9นี่เสนียวแห้วไปเลยครับ มาที่เบอร์16ของ TTS ว่ายังไงยังดึง
นาขยับนาขยับนาจับนาจับก่อนให้นาให้ไปนาไปข้างหน้าข้างหน้านาให้
ส่งมาเบอร์ 13
เจสันจับบอลเยี่ยมรับลบไปไล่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  ไล่
เบอร์
ไปไล่ไล่สุดไล่สุดไล่สุด
16ยังติดอยู่ที่ขามน้อย ขามน้อยยังได้บอลอยู่ยังโคเปียนัวเนีย
ไป ไล่สุดไล่สุด
กันอยู่หน้าประตูของขามน้อย
ดีมากดีมากเก่งมากเก่งมาก ได้แล้วได้แล้ว พี่มาพี่มา บอลใกล้เกินไปเล่นบอลใกล้เกินไป ไล่เลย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  ดีมากดีมาก ขยับหน้าขยับหน้าขยับไม่เห็น
เสียงไม่ดังแบบนี้ไง
ได้แล้ว
ไม่ได้พูดดุดัน
อีกนะไปกลางประตูดิจะได้ประตูจะกลางประตูดิ เดี๋ยวเราไล่เดี๋ยวเราไล่ ไปค่อยๆไล่
2 รุม 1 เซฟว่ะ ใส่เสื้อผิดด้าน โกโคตรตึงเลยว่าเราสู้ได้เลยแม้แต่กีจะตัวใหญ่ แต่โกใส่เสื้อ ทีมสับขา ได้หนึ่งลูก 1-0 ก็ถอดแล้ว
ไปดิหน้าขยับดิไปหน้ายิงยิง
ยิง
โอ้ย
ไอ้ไม่ดุดันอ่ะ
ใจเย็นชัวร์ชัวร์
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นดูจังหวะ
เอ๊ะจะ
ไม่เป็นไรจ้าจ๋า ดีมาก ช่วยเอาบอลช่วยบอล เตะมาเตะดีมากพลิกมาเบคอนเบคอน ไป เบคอนไป เบคอนได้แล้วเบคอนจับบอลจับบอลลงเงยหน้าดู ไป ไปมาไปซ้ายไปซ้าย เอาไม่เข้า เอาไปเอามาเอา ยืดออกข้างเอาหน่อย ไปเบคอนได้เปเป้มาเปเป้มาให้เปเป้ให้ ถอยมาถอยมา เอาบอลเอาบอล
บอลเล่นด้วยเองก็ตึงอ่ะ
นาไล่นาไล่นาไล่เอาบอล
ไปมาจ้ะ เปเป้เป้สมชื่อ
จับบอล จับบอลมาเฮ้ยมา เอาบอลเอาบอล เป้เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย ลบ ประตูประตูเล่นได้
ประตูได้เล่นแล้ว ดีใจดีใจ
แนวลึกเลยแนวลึกเลย ได้ข้ามหัวแล้วข้ามหัวแล้ว
ที่เหลือหมด
ไล่ เป้เรียกเป้ให้มาเป้พลิกมาเป้พลิกมาเล่นก่อนเล่นก่อน จับบอลจับบอล ให้เบคอนให้เบคอน โอ้ย ได้มา
คืนให้เป้เป้ว่ายังไงครับ หาลั่นได้บอล ลงไม่ได้ เป้ว่ายังไง บอลอยู่ที่ใคร จ้าจ๋า
เบคอนได้แล้วเบคอนได้แน่นอน เข้าหาบอลเข้าหาบอล มาคนหนึ่งมาคนหนึ่ง มาคนหนึ่งเบคอน เบคอนมาแล้ว ไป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 ภาษาบ่อย ลงใจเย็นใจเย็นชวนเลี้ยงเองเลี้ยงเองดูไปก้อนดูไปก้อนด้วย ไป เดี๋ยวบอลมา support หน่อยเดี๋ยวคอนเดี๋ยวคอน มาเปิดน้ำเปิดน้ำให้หน่อยเปิดน้ำให้เด็กหน่อยเปิดน้ำหน่อย คนที่ยังไม่ได้ลงไป warm ไป warm เถอะไปเตะบอลคนที่ยังไม่ลงนะไปเตะ ได้แล้ว เอา แค่นั้นเอง โอ้โหอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรียกแล้วครับจังหวะนี้ อุ้ย เตะดิน เท้าหิวข้าว นี่น่าช่วยกันเคลียร์ จุ้ย เอ้ย มองไม่เห็นอ่ะ ไม่จะเวทสองเวทสามเลยอ่ะ อุ้ยดีนะช่วยกัน ถ้าไม่ช่วยกันบล็อกที่เจอเลย ซึ่งแรกยัง เย้ คอนเป็นคนเอาบ้าง
บอลจับบอลก่อนจับบอลก่อนนะ จับบอล ไปหน้าประตูไปหน้าประตูเลยเข้าไปหน้าประตู เข้าไปหน้าประตูเข้าไปข้างใน
เลย เออพ่อปิ้นพาไปเล่นน้ำหน่อย ออกแล้วออกหมดเลย ชุดแรกออกหมดเลย เหลือแค่เบอร์ 10ยังไม่ออก
เอาบอลช่วยดิอย่ายืนดูอย่ายืนดู เวลาอย่ายืนดูเวลา
เห็นไหมก็เขาโมโหแล้วเขาจับร่างกายพวกไป
เงยหน้าเงยหน้าดู โค้ชสอนยังไงอ้าม ไปเลยไล่ไล่เอาบอลขึ้นไล่เอาบอลขึ้นไล่บอลขึ้น เลี้ยงมาเลี้ยง ขึ้นมาดิ
หอมลงแล้วไปหอมลงแล้วดู
แล้ว
คู่ต่อไปสนามที่1ครับโบลิสจูเนียร์ครับพบ LTS Academy Junior ครับ ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมครับ